สวัสดีครับผมอู๋ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้จะมาแนะนำกับ ยางนะครับยางใครใช้รถตู้หน้ายาวนะครับรถตู้หน้ายาว Commuter ตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูตัวนี้เลยนะครับราคาดีมากๆเลยนะครับเป็น Bridgestone เบอร์ 235 65 R16 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ Bridgestone 235 65 R16 เป็น Duravit R660A นะครับ นี่ แก้มยางเป็นแบบนี้นะครับ Duravit R660A ตัวนี้ปี 23 นะครับปี 23 มีโปรโมชั่นมาพิเศษราคาดีมากๆตัวนี้ Made in Japan นะครับ Made in Japan เป็นเบอร์ตรงสำหรับรถตู้ Commuter ตัวหน้ายาวนะครับ ใส่รถกระบะก็ได้นะครับเบอร์นี้ ตัวนี้นะครับ Bridgestone ยางใหม่มีโปรโมชั่น4เส้น อยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท Bridgestone Duravit R660A เบอร์ 235 65 R16 นะครับ Made in Japan ด้วยนะครับตัวนี้ มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะราคานี้มีไม่เยอะ ครับ ใหม่ๆเลยนะครับยางใหม่ปี 23 ด้วยราคานี้ดีมากๆต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะครับมาที่ร้านมีบริการใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับสนใจโทรสอบถาม 0846923892 ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ